Legendz Shop บริการเติมโรบัคแบบ IP Server และ ID Pass rate 10 และยังรับกดผล game pass สูงถึง rate 12 เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตัน แถมยังรับเติม toy code เขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าร้านหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับการจัดอันดับ 5 อันดับผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกที่ 3 นั่นเองนะครับผมนะโลกที่ 1 และโลกที่2เนี่ยนะครับผมพี่ได้ทำการจัดอันดับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมนะสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่รูปตัว i ได้เลยนะครับผมนะฮะเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าสู่คอนเซปต์ของช่องกันนะครับผมนะนั่นก็คือการสุ่มผลนั่นเองนะครับผมนะก่อนหน้านี้นะครับผมมีผลเกิดด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาผลกันก่อนนะครับผมนะอยู่ในระยะ 900 เมตรนะครับผมมาดูซิว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นผลอะไรนะครับตรงไหนนะครับผมไม่ใช่ทางนี้นะครับผมน่าจะเป็นทางนี้นะครับน่าจะเป็นเกาะเต่านะครับผมนะเดี๋ยวเราไปที่แมนชั่นกันก่อนนะครับไม่ใช่นะฮะน่าจะเป็นเกาะทางด้านของเกาะโฮเค้กหรือเปล่านะครับผมนะใช่ด้วยนะครับผมนะเกาะโฮเค้กนั่นเองนะครับผมนะอยู่ที่ในระยะ 29 เมตรนะครับน่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะครับอ๋อผลอะไรอ่ะผลไฟนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบตายมีคนเก็บผลไฟไปนะครับคุณผู้ชมพี่เก็บไม่ทันน่ะ อุ้ยเกือบไม่รอดเลยอย่ามาอย่ามาอย่ามาขอร้องเฮ้ยมันตามมาฮัลโหลอุ้ยแล้วแหลกชิบกงเลยอุ้ยเดี๋ยวนะขออนุญาตหนีก่อนนะครับอะไรครับเนี่ยนี่มันจะมาถ่ายคลิปอะไรครับมันอยู่ๆมาไล่ฆ่ากันเฉยอะไรเนี่ยเอ้ารู้จักกันหรือเปล่าฮัลโหลเอ้านี่ไงเจอสับขาหลอกไปไงเฮ้ยมันตามมาได้ไงอ่ะเอาฮัลโหลโดไม่ได้กินพี่หรอกน้องๆ ก็ทางนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันต่อนะครับผมนะหลังจากที่เราได้ผลไฟแต่ว่าไม่ได้สินะครับผมนะก็คือแบบว่าโดนตัดหน้าไปก่อนนะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มผลเพิ่มนะครับผมอย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันเป็นผลอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวเราสุ่มผลกันก่อนเลยนะครับไปครับเฮ้ยผลอะไรอ่ะเฮ้ยผลน้ำแข็งนะครับคุณผู้ชมโอ้โหก็ได้อยู่เหมือนกันนะอะไรอ่ะ Who have dragon I don't have นะครับผมนะฉันไม่มีโอเคเดี๋ยวเราเก็บกันก่อนนะครับผมดูซิว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะครับอู้เก็บได้ด้วยนะครับผมนะโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราตัดไปที่การจัดอันดับเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับที่5นะครับผมผลที่มีคนเล่นเยอะที่สุดในโลกที่3นั่นก็คือผลดราก้อนหรือว่าผลดื่มนั่นเองนะครับผมนะฮะคือผลนี้เลยนะครับก็รู้สึกว่าผลนี้เนี่ยนะครับผมนะมีเปอร์เซ็นต์การใช้งานเนี่ยนะครับผมสูงมากๆเลยนะครับผมนะก็คือเข้าเซิร์ฟไปอย่างน้อยน่าจะเจอประมาณคน2คนแล้วนะครับผมนะก็คือแบบว่าเป็นผลที่แรงแล้วก็เป็นผลที่ลากค่าหัวได้โคตรง่ายเลยนะครับก็คือแบบว่ามันโกงด้วยนะครับผมนะก็คือแรงด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะการที่เราแปลงร่างเป็นมังกรนะครับผมจะทำให้เราถึกขึ้นด้วยนะครับผมนะแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับระยะ skill กว้างขึ้นนะครับผมแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับผมมีการไฟนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะโดยเฉพาะ skill นี้นะครับผมเราต้องใช้แบบระวังนะครับผมนะถ้าเราใช้พร่ำเพรื่อเราจะตกเป็นเป้านิ่งได้นะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมเป็นผลที่คนชอบใช้นะครับผมแล้วก็เป็นผลที่ติด1ใน5ของผลที่คนใช้เยอะที่สุดด้วยนะครับผมนะฮะอันดับที่4นะครับผมผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกที่3นั่นก็คือผลประ ตูนั่นเองนะครับผมหรือว่ารถถังเรือดำน้ำอะไรประตูอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผมนะหยอกเล่นนะครับผมนะผลนี้เนี่ยนะครับผมมีการใช้งานเนี่ยนะครับผมเยอะมากๆเลยนะครับผมนะก็คือเข้าเซิร์ฟออกเซิร์ฟอย่างน้อยก็คือต้องเจอแน่นอนนะครับผมนะโดยเฉพาะโลกที่3นะครับเอาจริงๆเนี่ยนะครับผมในโลกที่3เขาไม่ค่อยจะฟาร์มกันแล้วนะครับผมหรือว่าเขาฟาร์มกันตันแล้วนั่นเองนะครับผมก็อยู่ในยุคของการล่าค่าหัวนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับผมผลประตูก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมเป็นผลที่ล่าดีมากๆนะครับผมนะเพราะว่าเป็นการแบบเคลื่อนย้ายเกาะแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างนี้นะครับผมนะโดยเฉพาะ combo ทูจิตานะครับผมกับหมัดสายฟ้าเนี่ยนะครับผมโคตรแรงเลยนะฮะก็คือแบบว่าเป็น combo ที่ดีมากๆนะครับผมกับผลประตูนั่นเองนะครับผมนะก็เลยเป็นที่นิยมในการล่าค่าหัวนั่นเองนะครับผมในโลกที่3นะครับผมนะผลประตูก็อยู่ในอันดับที่4ไปนะครับผมนะฮะอันดับที่3นะครับผมผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกที่3นั่นก็คือผลพระนั่นเองนะครับผมนะมีการ PvP ก็ย่อมมีการฟาร์มนั่นเองนะครับผลพระเนี่ยนะครับผมไม่ได้เด่นทางด้านของการล่าค่าหัวสักเท่าไหร่นะครับผมแต่เน้นไปทางด้านของการฟาร์มซะส่วนใหญ่มากกว่านะครับก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับผมผลพระทำไมถึงเยอะนะครับผมนะเพราะว่าใช้ในการฟาร์มซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็บางส่วนนะครับผมก็เอาผลพระมาล่าค่าหัวด้วยก็มีนะครับผมบางคนก็เล่นเป็นสายดาบนะครับผมนะเป็นดาบโยรุด้วยอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมนะผลพระเป็นผลที่ฟาร์มไวแล้วก็ฟาร์มเร็วมากๆเลยนะครับผมนะในเรื่องของการฟาร์มนั่นเองนะครับส่วนทางด้านของการ PvP เนี่ยนะครับผมก็ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับผมนะอันนี้ก็ไม่ขอแนะนำละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่กำลังมองหาผลฟาร์มที่ดีๆเนี่ยนะครับผมแนะนำเป็นผลพระเลยนะครับผมนะดีมากๆฟาร์มไวมากๆนั่นเองนะครับผมนะฮะอันดับที่2นะครับผมผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกที่3นั่นก็คือผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมนะย้ำเลยนะครับว่าโลกที่3เนี่ยนะครับผมจะเป็นการล่าค่าหัวซะส่วนใหญ่นะครับผมผลที่พี่จัดอันดับทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะเป็นผลที่ใช้ในการล่าค่าหัวทั้งหมดเลยนะครับผมนะเพราะว่าโลกที่3นะครับผมน้อยคนที่จะฟาร์มกันนะครับผลน้ำแข็งเนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในผลที่ล่าค่าหัวดีที่สุดด้วยนะครับผมนะในเรื่องของการใช้ดาบและปืนเนี่ยนะครับผมผลนี้โหดสัตว์รัสเซียจริงๆนะครับผมในการแช่แล้วก็ stun นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเป็น combo นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับผมนะโดยเฉพาะผลน้ำแข็งเนี่ยนะครับผมสามารถ stun ให้เพื่อนได้นะครับผมหรือว่าต่อสู้เป็นหมู่เป็นกลุ่มก็ได้นะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้เลยนะครับผลน้ำแข็งเนี่ยนะครับผมถ้าใครเล่นช่ำๆเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆนะครับผมนะในเรื่องของการฟาร์มนะครับผมผลน้ำแข็งก็ไม่ยอมแพ้ใครนะครับผมนะก็เป็นผลที่ฟาร์มดีมากๆด้วยอีกหนึ่งผลเลยนะครับผมนะตั้งแต่โลก1ยันโลก3ก็ฟาร์มดีไม่แพ้กันเลยนะครับผมนะฮะอันดับที่1นะครับผมผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกที่3นั่นก็คือผลความมืดหรือว่าผลมืดหรือว่าผล dark หรือว่าผลหนวดดำอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะผลนี้เนี่ยนะครับผมเหมาะกับการ PvP มากๆเลยนะครับผมในเรื่องของการฟาร์มก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมนะจะเน้นไปทางด้านของการ PvP ซะส่วนใหญ่นะครับผมนะในเรื่องของการ PvP นะครับผมก็จะเป็นสายดาบอีกด้วยนะครับผมผลนี้นะครับผมในการ PvP เนี่ยนะครับผมจะเหมาะกับสายดาบซะมากกว่านะครับผมไม่เหมาะกับสายผลสักเท่าไหร่นะครับผมนะตั้งแต่ที่พี่เล่นมาเนี่ยนะครับผมน้อยคนที่จะเล่นผลมืดสายผลนะครับผมนะน้อยมากๆเลยนะครับผมแทบจะไม่เจอเลยนะครับผมนะผลนี้นะครับผมมันโหดมากๆเลยนะครับผมนะถ้าใครเล่นเป็นหรือว่า combo เป็นนะครับผมนะจับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ skill ดาบอะไรก็ว่ากันไปแบบนี้นะครับ มีต่อคอมโบคาบูชงคาบูชาอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมมีโซไปดูต่อก็มีนะครับผมนะอันนี้คือน่ากลัวมากๆเลยโดยเฉพาะผลมืดนะครับส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันก็จะเป็นค่าหัวที่สูงๆแล้วนะครับผมนะค่าหัว 30-40 ล้านขึ้นไปอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะอันดับที่1เนี่ยนะครับผมพี่ก็เลยยกให้เป็นทางด้านของผลมืดหรือว่าผล dark นั่นเองนะครับผมนะเอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับใครที่มีความคิดเห็นต่างยังไงเนี่ยนะครับผมอย่าลืมฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับผมแล้วใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ